ส้มหยุด
ผมชวนน้องคนนี้ถ่ายรูป น้องชื่อโฟอายุ 18 เอาจริงนะถ่ายกันบ่อยเจอกันทุกเดือน ถ้าอาณาคือประธานบริษัทโฟก็รองประธานแล้ว บริษัทกูเองที่ไม่ได้เป็นเจ้าของ ถ่ายรูปรอบนี้ location เป็นดาดฟ้าเพราะเป็นส้มพอถึงวันถ่าย
พี่เกมมากล้อง action มาถ่ายเนี่ยนะ
ใช่ action ธรรมดา นี่
Insta360 AcePro2 พอใส่อุปกรณ์เสริม Explorer Grip Pro Kit ที่เพิ่งออกก็ได้ feel เหมือนกล้อง DSLR เลย แล้วใส่ Black Mist Filter ได้ด้วยเลิศปะล่ะ เริ่มแรกก็จัดไปเลยเสยๆ เอามือบังกล้องเท่ๆ ต่อไปคือท่าส้มหล่นหล่นเสร็จก็ต้องมีส้มบังอะไรเนี่ย และภาพคมชัดมาก 50 MP เลยนะขอบอก ไปต่อตรงเสาบอกแค่ให้ยืนพิงนี่เล่นปีน โฟใจเย็นเดี๋ยวเสาหักยอก
โปรเรียนยิมนาสติกมา3 2 1
ไปท่าอื่นเฮ้อะถือว่าพี่ขอโชว์ภาพให้น้องดู
อุ้ยสีสวยมาก
ก็กล้องเขาพัฒนาเลนส์กับ Leica ทำให้ได้ภาพโทนสี feel แบบ Leica เลยปิดท้ายด้วยถ่ายเสยกับแป้นบาสปริ้นรูปให้น้องเอากลับไปไว้บ้าน
อุ้ยมันปริ้นได้ด้วยเหรอ
ดีเลยไว้เก็บเป็นที่ระทึก
ที่ระลึกพอทนที่ระทึกพอเลย